หนังสือภาพแห่งชีวิต The Moments เป็นผลงานของจิมมี่เหลา เล่ม ปกหลุด ได้มายังไงก็ลืมแล้ว แต่ต้องเก็บ เพราะว่า เห็นว่าอายุไม่ใช่น้อย แต่ก็ชอบอ่านผลงานของจิมมี่เหลามากมาก เพราะอะไร ลองดูว่าความน่ารักคือ ผู้เขียนเนื้อเรื่องกับผู้วาดภาพเป็นคนเดียวกัน เนื้อเรื่องเล่าเรื่องชีวิตในวัยเยาว์อาจมากมายหลายสีสัน เพียงแต่ฉันลืมไปมากกว่าจะจำได้เท่านั้นเอง เนี่ยคำแค่อย่างเนี้ยมันบริสุทธิ์ แล้วก็แฝงความน่ารักไร้เดียงสา ได้ดูภาพ มาดูหน้านี้ต่อ เขาบอกว่า แม้ว่าอีกเพียงครู่ น้ำตาก็ถูกแสงแดดดูดซับไปจนสิ้น แต่อีกนานกว่าที่ฉันจะได้รู้ว่านั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆของความจนใจในชีวิตเท่านั้นเอง ก็ยังดีที่มันได้เริ่มต้นบนหาดทรายแสนงดงาม <laughs> ดูสิ จะเศร้าอย่างไรได้ ร้องไห้บนหาดทรายแสนงดงาม มันบรรยายไม่ถูกความรู้สึกของคนเขียน ภาพน่ารักมาก นับเป็นครั้งแรกที่เคยได้ยินเสียงเพลงประหลาดประหลาดแบบนั้น แต่กลับยิ่งจำได้ดี มิมีวันเลือนเลยทีเดียว เสียงเพลง มันเกี่ยวกับภาพสวย คำบรรยาย ซึ้ง แฝงความสดใส แฝงอารมณ์ที่ไม่เศร้า จะว่าเศร้าก็ไม่เศร้า แต่มันทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ ในเมื่ออ่านผลงานของจิมมี่เหลา เป็นคนเดียวเลยที่ครองใจ เจอหนังสือ ก็ต้องพยายามหาเก็บหามาอ่าน แต่อ่านเสร็จก็ เอาไปขายซะหรือว่าไปแลกกันเพื่อ กระจายให้คนอื่นได้รู้บ้าง หนังสือถ้าอยู่กับเราก็เป็นของเราแต่ผู้เดียว ถ้าแบบ กระจายออกไปเผื่อคนอื่น ได้ รับรู้รส ก็ได้ประโยชน์